พุทธวจ,จนะผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นเห็นธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้ใดแลเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรมอนทน์ความคิดอาจมีแก่พวกเธออย่างนี้ว่าธรรมะวินัยของพวกเรามีพระศาสดาล่วงลับไปแล้วพวกเราไม่มีพระศาสดาดังนี้อานนท์พวกเธออยากคิดอย่างนั้นอานนท์ธรรมะก็ดี วินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลายธรรมะวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเราบทสวดอาณาปานาสติหมวดกายานุปัสนาภิกษุทั้งหลายอาณาปานาสติอันบุคคลเจริญแล้วอย่างไรทําให้มากแล้วอย่างไรจึงทําสติปัฏฐานทั้งสี่ให้บริบูรณ์ได้ภิกษุทั้งหลายสมัยใดภิกษุ เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาวเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาวเมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้นเมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้นย่อมทําการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้าย่อมทําการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออกย่อมทําการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทํากายสังขารให้ระงับหายใจเข้าย่อมทาการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำกายสังขารให้ระงับหายใจออกภิกษุทั้งหลายสมัยนั้นภิกษุนั้นชื่อว่าเป็นผู้เห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสมีสัมปัจญะมีสตินำอับิชาวและโทมนัสในโลกออกเสียได้พิกษุทั้งหลายเราย่อมกล่าวลมหายใจเข้ากละลมหายใจออกว่าเป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลายภิกษุทั้งหลายเพราะเห็นนั้นในเรื่องนี้พิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้เห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสมีสัมปัจญะมีสติ นำอภิชาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ในสมัยนั้นประสวดปฏิจจสมุปาทอิทะพิกเวอริยสาวโกปฏิจจสมุปาทันเยวะสาธุกังโยนิโสมณสิกรโรติภิกษุทั้งหลายอริยสาวกในธรรมวินัยนิย่มกระทําไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดีซึ่งปฏิจจสมุปาทนั่นเทียวดังนี้ว่า อิมัสมิงสติอีทางโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีอิมัสุปาทาอีทางอุปัชติเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นอิมัสมิงอสติอีทางนัโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีอิมัสนิโรธาอีทางนิรุชติเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นยะทิทางได้แก่สิ่งเหล่านี้คืออวิชาปัตยาสังขาราเพราะมีอวิชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย สังขาระปัจาวิญญาณังเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณวิญญาณปัจญานามะรูปังเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปนามะรูปะปัจจยาสลายัตนางเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายัตนะสลายัตนะปัจยาผัสโสเพราะมีสลายัตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะผัสสะปัจญาเวทนาเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเวทนาปัจญาตันหาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตันหา ตัณหาปัจญยาอุปาทานังเพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานอุปาทานะปัจญยาพระโอเพะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพภวปัจญยาชาติเพราะมีภพ,เ,พ,พเป็นปัจจัยจึงมีชาติชาติปัจจญาชะรามารณะโศกปริเทวะทุกขโทมณสุปายาสาสัมปวันติเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโศกปริเทวะทุกขโทมณสุปายาสทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน เอวะเมตสสะเกวะรส,สะทุกขังขัดทัสสะสมุทโยโหติความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้อวิชายะตเววะอเสสะวิราคะนิโรธาสังขาระนิโรโธเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขารสังขาระนิโรธาวิญญาณน,นิโรโธเพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณ วิญญาณนิโรธานามรูปะนิโรโธเพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูปนามรูปะนิโรธาสลายตนะนิโรโธเพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายยตนะสลายยตนะนิโรธาผัสสนิโรโธเพราะมีความดับแห่งสลายยตนะจึงมีความดับแห่งผัสสนิโรธาเวทนานิโรโธเพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนา เวทนานิโรธาตันหานิโรโทเพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตันหานิโรธาอุปาทานิโรโทเพราะมีความดับแห่งตันหาจึงมีความดับแห่งอุปาทานอุปาทานิโรธาภวานิโรโทเพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพภวานิโรธาชาตินิโรโอเพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ ชาตินิโรธาชะรามรนังโศกปริเทวทุกขโทมณัสปายาสานิรุชันติเพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแหลชรลามระสโสกโศกภริเทวทุกขโทมณัสปายาสัตทั้งหลายจึงดับสิน้นเอวะเมตสเกวะละสะทุกขังขัดทัศส,สมุทโยทุกขังขัดทัศนิโรโทรโหตีติความดับลงแห่งกองทุกทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ Putta Satu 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 Kerapom